อามเรียใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณอามเรียคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแนะนำชื่อตัวนิดหนึ่งครับ
ชื่ออัมเรีย
อัมเรียเนาะ
อาม เรีย
อัมเรียหัสมาค่ะ
อยู่จังหวัดสตูลอำเภออะไร
ค่ะ
อยู่จังหวัดสตูลอำเภอละงู
ครับ อำเภอละงูจังหวัดสต
ค่ะ
จังหวัดสตูลอยู่หมู่ที่6
ูล หมู่ที่ฝนตกไหมเนี่ยที่สตูลตอนนี้
จ้าฝนตก
ฝนตกนะ
อืมค่ะ
จ้า
คน
เป็นลมด้วย
มีลมด้วย
มีพายุด้วย
อ้าวมีทั้งลมทั้งฝนเลยอ๋อมีทั้งลมทั้งฝนเลยเนาะ
มีพายุด้วย จ้า
ทีนี้ นี่โทรมาเรื่องอะไรครับเนี่ย
นี่โทรมาอยากทราบว่าที่ดินที่พ่อตาแม่ยายให้นั้น มันไม่ได้โฉนด เขาสำ
คือจะออกโฉนดแต่ ติดปัญหาอะไรคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าอะไรคะ
ไปขอโฉนดก็ไม่ให้เขาบอกว่าเป็นที่ดิน เป็นที่ดินอะไร
ป่าชายเลน
ป่าชายเลน
อ๋อ
แต่มันอยู่กลางบ้าน
อืม
อยู่จาก
อยู่กลาง
อืม
ลาดละงูมาถึงที่หนูอยู่นี่2
บ้าน
กิโล อยู่กลางบ้านเลยหน้าโรงเรียนบ้านละหงา
อืม ครับ
ค่ะ
ไปขอโฉนดที่ดิน
ที่ดินอำเภอ ที่ดินอำเภอละงูใช่ไหม
จ้า
ที่ดินอำเภอละงูแล้วมันมีเอกสารอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
มี ไอ้บัตรนี่แหละบัตรคนไทยนี่แหละ
ไม่ใช่
ไอ้อื่นไม่มี
หมายถึงว่าที่ดินที่พ่อแม่สามียกให้อัมเรียเนี่ยยกให้นี้เนี่ย
อืม
มันมีนสสามมีสคหนึ่งหรือเป็นที่ดินเปล่าไม่มีเอกสารอะไรเลย
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลยนะเนื้อที่กี่ไร่อะครับ
4 ไร่กว่า
4 ไร่กว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์และเราประสงค์จะออกโฉนดที่ดินเจ้าพนักงานที่ดินละงูก็บอกก็ออกให้ไม่ได้อยู่ในเขตป่าชายเลนถูกต้องไหม
จ้า
แล้วนอกจากที่ของเราแล้วมีที่ของคนอื่นอีกไหมครับ ที่เป็นเหมือนกัน
ที่ตรงนั้นไม่มีค่ะคนอื่นเขามีโฉนดหมดรอบ เป็นสี่ทิศได้รอบตั้งสี่ทิศมีทั้งหมด แต่เราคนเดียวไม่มี
แต่ปัญหาว่าเราไม่มีเอกสารใดๆเลยอะเนาะ
อันนั้นแหละ
คือถ้าพอมีเอกสารอยู่บ้างเนี่ยมันยังพอจะ
พิสูจน์เนาะ
ไปยื่นเรื่องให้ที่ดินเขามาทำการรังวัดอย่างสมมติสคหนึ่งหรือนสสามพอเขามารังวัดเสร็จปั๊บมันบอกว่าอยู่ในเขตป่าชายเลนออกให้ไม่ได้เรายังจะสามารถจะไปร้องต่อศาลปกครองหรืออุทธรณ์ได้
ไม่มี ไม่ เมื่ อก่อนนี้เขากวดทางอากาศนั่นเขาออกให้อีกทีนึง เมื่อก่อนนี้เทียนก็ออกให้พอเขาออกให้คือในบ้านที่ว่าเขาออกให้นั้นคนนั้นมาถูกฆ่า
อืม เอาละอำเรียครับอำเรีย
อ่า
อืมค่ะ
ครับ
จ้ะ
คือคุณไม่มีเอกสารเลยอะเนาะถือครองอยู่มือเปล่าใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างอยู่นิดหนึ่ง
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ อ่า
เดี๋ยวอย่างนี้ก็แล้วกันนะอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ
ให้ประสานคดีพี่นอม
เดี๋ยวนะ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 
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะ
จะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ผมทำก่อนนะกำลังจะทำอยู่เนี่ย
กำลังหาทางออกให้นะคะ
จ้ะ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 
จะหาทางช่วยนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ อืม
อายุ67แล้ว
ถูกแล้วเรียกนี้ถูกแล้ว
อืม
อย่างนี้นะเดี๋ยวผมส่งเรื่องของนี้อัมเรียเนี่ยให้กับท่านภานุอุทัยรัตน์นะ
นะจ้ะ
อดีตผู้ว่าปัตตานีรู้สึกนะท่านอยู่ปัตตานีด้วยเหมือนกันนะท่านภานุอุทัยรัตน์ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาเดี๋ยวให้ท่านตรวจสอบเรื่องนี้ให้แล้วก็เดี๋ยวท่าน
ค่ะ
จ้ะ
จะโทรหานี้เองเลยนะ
จ้ะจ้ะ
แต่หลักที่ผมวางไว้นะหลักที่ผมวางไว้ก็คือว่านี้ถือครองที่ดินว่างเปล่าไม่มีเอกสารใดๆเลยทีนี้นี้ไปออกโฉนดเขาออกให้ไม่ได้อยู่แล้วนี้เคยเข้าร่วมโครงการบอกดินไหม
จ้ะ
ไม่เคย
ร่วม2-3 ครั้งแล้ว
ถ้าแล้วมันสามารถออกได้ไหมบอกดินน่ะพอเข้าไปแล้วเขาตามเขาบอกว่าบอกออกได้ไหม
ไม่เขาไม่ส่งข่าวมาเลย
ไม่ใช่เราไปตรวจเองในแอปพลิเคชันบอกดินนะเราเข้าไปตรวจสอบแล้วว่าของเราเนี่ยออกให้ได้ไหมไม่ใช่ว่าให้เขาส่งข่าว
ไม่ เขาไม่ออกให้ไปแล้วไปเอาเขาไม่ออกให้ เขาทำบอกว่าทำอะไรไม่ได้
ใน นี้ฟังผมก่อนครับฟังผมก่อน
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
ในที่เราเข้าร่วมโครงการบอกดินแล้วใช่ไหม หรือไม่ หรือไม่รู้
ไม่
ตอบว่ารู้หรือไม่รู้ดีกว่าก็ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
ค่ะ
ถ้าไม่เข้า
ไม่ได้เข้า
คำว่าบอกดินก็คือว่าบอกให้รู้ว่านี้มีที่ดินอยู่ที่หมู่ที่6อำเภอละงูเนี่ยที่ดินของฉันอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ฉันเข้าไปในแอปพลิเคชันบอกดินของกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยบอกให้รู้ว่าเนี่ยฉันชื่ออำเรียนะอยู่บ้านเลขที่เท่านี้อยู่ในที่ดินแปลงนี้นะครับ
อ่า จ้ะ
เข้าไปครับเนี่ย สามารถจะออกโฉนดได้หรือไม่เขาจะไปประมวลผลออกมาปั๊บเนี่ยเขาจับพิกัดเสร็จปั๊บเขาจะตอบคุณกลับมาหลังจากนั้นซึ่งตอนนี้มันถึงเวลาที่จะตอบแล้ว
อืม ค่ะ
ตอบหมดทุกคนแล้วว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ต้องยอมรับว่าไม่ได้ถ้าได้ก็แปลว่ารอการเดินรังวัดจากส่วนกลางลงไป
อืม
แต่นี้ไม่ได้เข้าร่วมโครงการบอกดิน1 2 3ไม่ได้เข้าร่วม
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็ครอบครองตรงนี้ต่อไปตราบเท่าที่ก็ไม่ฟ้องไม่ไล่ก็ครอบครองต่อไปไว้มีบอกดิน4แล้วนี้ก็บอก
จ้ะ
พอบอกเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าได้ก็รอการเดินรังวัดสำรวจแต่ว่าวันนี้นี้ไม่มีเอกสารใดๆเลยและจะไปให้เขาออกโฉนดให้เขาจะออกตามเอกสารอะไรล่ะไม่มีอะครับ
ค่ะ
โอ
ไม่มีเอกสารใช่เพราะเป็นที่ดินว่างเปล่าใช่ครับนี้ครอบครองต่อไปเถอะครับแล้วถ้านี้มีเอกสารสค1หรือนส3แล้วไปขอออกโฉนดพอเขาตรวจปั๊บอยู่ในเขตป่าชายเลนอยู่ในเขตป่าชายเลนนี้ก็ไปเถียงไงทำไมคนอื่นออกได้ทำไมฉันไม่ได้เขามีกันหมดแล้วรอบๆฉันทำไมฉันไม่ได้คนเดียว
้ อืม
อืม
นี่ก็เถียงคำว่าเถียงก็คือว่านี้ก็ยื่นอุทธรณ์ไปอุทธรณ์เขายังยืนยันนี้ไปใช้ศาลปกครองฟ้องศาลปกครองศาลปกครองทำการไต่สวนพิสูจน์ข้อเท็จจริงถ้าข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่วินิจฉัยถูกต้องแล้วจบออกไม่ได้แต่ถ้าศาลปกครองไต่สวนเสร็จปั๊บรู้เลยนี่ออกได้นี่เขาก็จะสั่งศาลก็จะสั่งให้กรมที่ดินเนี่ยสำนักงานที่ดินเนี่ยออกโฉนดให้กับนี้ต่อไป
อืมนะคะ
อื
เนี่ยหลักมันเป็นอย่างนี้นี้ต้องเข้าใจตามนี้ก่อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมส่งเรื่องให้ท่านภานุอุทัยรัตน์ได้ช่วยตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะสวัสดีครับ
ม จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า